ปฏิบัติการอสมทอีกด้วยละค่ะ พร้อมทั้งเผยว่าเข้าใจความรู้สึกของประชาชนผู้เดือดร้อนเป็นอย่างดี เพราะเคยลงพื้นที่ช่วยเหลือที่อยุธยาและลพบุรีมาแล้วค่ะ
ก็ได้มีโอกาสติดรถเพื่อนๆไปนะครับ ที่อยุธยาก็รู้สึกว่า อย่างที่พี่จิ๊บบอกครับมันทุกอย่างตอนนี้มันเกินเลยไปหมดแล้วนะครับ แต่ก็อยากจะบอกให้ทุกคนนะครับ สิ่งเดียวที่ ต้องนึกตอนนี้ก็คือต้องมีสติ แล้วก็ต้องคิดว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องผ่านไปนะครับ ทุกอย่างจะมีวันใหม่เสมอ ก็อยากจะขอให้อดทนอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็พวกเราที่อยู่ที่ยังไม่เปียกน้ำเนี่ยครับ ก็จะส่งแรงใจส่ง ทุกๆอย่างไปให้ได้นะครับ
หลังจากนี้นะคะติ๊กชีโร่ยังมีโครงการที่จะทำเพลงน้ำท่วมไม่มิดใจเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในประเทศเพื่อนบ้านของเราอีกด้วยละค่ะ
แล้วตลอดช่วงวิกฤตที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมคะน้ำใจของทั้งประชาชนและคนบันเทิงก็ยังคง